นางเป็ดหยิบชีสออกมาให้ได้
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนฝนตกกินนางโงะแล้วเป็นยังไง
ขอบคุณนะที่พาไปดูเห็นลุงกินน้ำด้วยอ่ะ
แหมพาไปดูลุงกินน้ำน่าจะกินหัวมันจริงๆ
เฮ้ยหัวคนนะไม่ใช่หัวปลาทู
เฮ้ยเอ็งกินหัวปลาทูด้วยเหรอ
โอ้ยหัวปลาทูนะกินกับน้ำพริกกรอบๆอร่อยอย่าบอกใคร
เออจริง
เอ็งไม่สนใจมันแล้วเหรอ
เฮ้ยโมโหอยู่นะเว้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาขายขนมดังโงะร้านพี่อ้วน สงสัยกันใช่ไหมขนมอยู่ไหนทำอยู่ครับจะมาซื้อขนมง่ายๆผมไม่ขายต้องออกแรงเล่นเกมสักหน่อย
โอ้ยฝนตกแต่เช้าว่าจะหาอะไรกินสักหน่อยอดกินเลย
มันก็เป็นเรื่องปกติไหม
โทรหาเจ้าอ้วนดีกว่ามีอะไรกิน
จะโทรทำไมตินมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ก็จะโทรทำไม
วันนี้ฝนตกหนักซะด้วย เป็นห่วงนักเรียนจริงๆไม่รู้ว่าจะมาโรงเรียนกันยังไงล่ะเนี่ย
สวัสดีครับลูกค้า
ลูกค้าอะไร
พวกคุณสองคนคือลูกค้าผมไงสามสิ่งวีคุณเลือกอะไร
เรื่องนี้
เราเลือกอันนี้
โอเคประจำที่
ประจำที่อะไร
หยิบชีสเลย
ไม่ใช่ปัญหาของผมดิง่ายๆ
อีกทีนึงให้โอกาส
แต่เมื่อกี้ผมยังไม่เอาจริง
ลูกแก๊สมา
ลูกเกด
ให้ไดโนเสาร์มันวิ่งไม่ให้ตกโต๊ะก็คือผ่าน พร้อมนะ ผ่าน คุณต้องถึงขอบโต๊ะพอดีถือว่าผ่าน
อ้าวมีกฎอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีสิ
ถ้าจะอ้วนมาตั้งกติกาเกมนะไม่มีทางชนะมันหรอก
นี่มันห่างเยอะไหมล่ะผมต้องการให้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็หยุดพอดี
โอ้โหใครจะทำได้อะ
ทำได้สิ
แล้วคุณทำได้หรือเปล่า
ผมทำได้
ทำดิ
ผมไม่ทำอ่ะ มีปัญหาเปล่า เชิญนะครับคุณลูกค้าเอาเงินมาคนละ30
เราต้องจ่ายด้วยเหรอ
ใช่แต่อย่างน้อยยังดีมันหาอะไรมาให้เรากิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมกลับแล้วนะครับ
เฮ้ยของกินน่ะ
หยอกหยอกหยอก
แต่ถ้าผมเผลอ
ผมก็ไปจริงดิ
ตินนี่เหลี่ยมเนาะ
นี่เพิ่งรู้เหรอเจ้าอ้วนอะตัวแสบเลยนะแต่มันน่ะจริงใจกับเพื่อนแค่มันกวน
แล้วคุณอะ
ผมรูปหล่อ
ปุกกี้แพรรี่ไวๆสิ
ทำไมเราต้องเอาดังโงะมาให้เจ้าอ้วนด้วยอ่ะ ก็ใช่ไง อุ้ย อะไร เอาอีกแล้วอีกแล้ว นู่นชายไก่เจ้าชู้ เฮ้ย
เจ้านี่เจ้าชู้ประตูดิน
บ้านผมประตูไม้ วางของกินไหนให้มันเบาไปดิ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวฉันโดน
ปกป้องกันเหรอ
เจ้านี่เจ้าชู้ประตูโฟม
เออน้ำท่วมมาจะได้ลอยได้
หยุดตลกนี้สองตัว ฉันว่าหล่อนโดนแย่งแฟนแล้วแหละ เป็นเช่นนั้นหรือยายปุกเกิล ฉันอยู่นี่ นั่นน่ะเรือลูกแก๊ส
ชายกินจานไหนอะ
จานไหนก็ได้ครับ
ฮันแน่
มันทำไม่ถูกนะปุกกี้แต่คุณต้องไปเล่นเกมกับผมก่อนข้างบน
ฮะมันฟังดูแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกมา
ยายปุกก่อนฝากไว้ก่อนนะ ฉันนี่อยู่นี่ ยายปุกแก๊ส เออ ไป
นี่นะครับดังโง่ส้มรสชาติอะไรไม่รู้ชิมก่อน
นี่นะคะดังโงะฟ้า
เปลี่ยนเป็นสีเขียวมั่งดี รสชาติมันก็จะแบบหนึบหนึบดึมดึมอร่อยดี
เดี๋ยวลองสีส้มดูบ้าง
โอ้ยดักง่วงนอนไม่มี energy เลยเช้าเนี้ย โอ๊ยเฮ้ยชนไหมวะ
เราดูนู่นดิ
เฮ้ยกันหนุ่งกันหนิงกันแต่เช้าเลยเหรอ
เฮ้ย นี่เธอกล้าแย่งแฟนเพื่อนฉันเลยเหรอ
แย่งอะไรฉันน่ะกินขนมอยู่เฉยๆ
เอ็งเชื่อไหมโร
ต่อให้มันอมเป็ดมาพูดฉันก็บ่เชื่อหรอก
เฮ้ยเขามีแต่อมพระ เฮ้ยไปซื้อมาจากม่องได่น่ากินอ่ะ
เฮ้ย แล้วมันชื่อหนมอะไรอ่ะ
ดังโงะไง ยืนมองพวกเรากินทำไม
ผมกินสีฟ้าล้วนดีกว่าฟ้ายังฟ้าอยู่
เฮ้ยอย่าร้องฝนมันตกเนี่ย เอ็งอย่ามาทำตัวหล่อเลือกได้นะชาย
เออ หัวใจผู้หญิงอะไม่ใช่ของเล่น
แล้วผมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันก็โดนถล่มอีกหรอก ชายทางที่ดีเราควร
ควรเลยเหรอครับ
ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
ร้องเพลงพอนะครับเนี่ย
เฮ้ยร้องเพลงจีบกันอีกแล้วเหรอ
เชิญครับคุณลูกค้าเลือกไก่คนละหนึ่งอย่าง
เกียวสามอย่างเลย เขาให้เลือกอย่างเดียว
งั้นกี้เอาตองเถ่า
เต่าทอง ส่วนรี่เด่าภู
อะไรเด๋าภู
เด่าโนไซสีชมพู
กติกาวิ่งอยู่บนโต๊ะห้ามตกนะ
ได้
3 2 1ปล่อย
อ้วนของกี้อยู่บนโต๊ะชนะปะ
ไม่อะ
เอ้ากติกาเมื่อกี้อะ
คุณต้องวิ่งมาให้มันอยู่ตรงนี้พอดีนะ
แล้วใครจะทำได้อ่ะ
ผมไง
อ่ะมาทำให้ดูดิ
ผมไม่ทำอ่ะวันเนี้ย
เอ้าไม่ทำงี้อะมันเหลี่ยม
ชายมันร้องเพลงจีบยายลูกแก๊สแล้ว นางเป็ดเองอะมั่วยายลูกแก๊สอะร้องเพลงจีบชาย สรุปเองจะเชื่อใคร
ฮะ เอ็งเชื่อใคร
ไม่เชื่อทั้งสองตัวฉันรู้แล้ว
นางเป็ดเจ้าโลสามอย่างนี้เลือกอะไร
นางเป็ดจะไปเลือก
พี่นี่เอาอันนี้นั้นเราเอาไดโนเสาร์
นางเป็ดหยิบชีสออกมาให้ได้
อ้าว
ตะโลแพ้
เอ้านี่เขาแพ้เหรอ
เออ
ต่อไปเล่นไดโนเสาร์
หมดสิทธิ์นางเป็ดเล่นไดโนเสาร์แทน
อ้าวจะยุ่งทำไมวะเนี่ยของตัวเองไม่ไปจับ
เกาก็โต
วันหลังก็เลือกอันนี้ดิ
เกมมันจะได้ดำเนินการต่อ
เองไม่มีทางชนะมันได้หรอก
หุบปากกี้
ดัก
ชิวเองไม่ต้องพูดมากได้ไหม
3 2 1 ปล่อย ไม่ฟังกติกาก่อนเหรอ
อ้าวกติกาว่าไงอ่ะ
ต้องอยู่บนโต๊ะ
อ้าวไม่เป็นไรฉันขอเริ่มใหม่
ไอ้หมดสิทธิ์เดียว
ฉันน่ะถนัดเกมนู้นมากกว่าเองมาแย่งเล่นทำไมอ่ะ
ผมอยากให้ทุกคนไปรับประทานขนมดังโงะร้านพี่อ้วนนะครับ
ก็บอกแล้วเจ้าอ้วนมันเหลี่ยมขายของ
กี้หุบปากอ้าว
อุดหนุนเพื่อนมันจะเป็นไร นี่ฉันผิดคนเดียว
เออเนี่ยถ้ามันเป็นเกมอันนั้น
โอ้ยเขาเลิกกันแล้ว เองมาตอนฝนมันซาแล้วอ่ะโล
เอ้าก็ดีแล้วไงจะได้ไม่เปียก
เออว่ะ
ใครเขาจะไปยืนตากฝนตอนฝนมันตกหนักๆล่ะ
มันโง่ไงคุณแม่ค่ะถึงได้ด่าว่าเราไปกินดังโงกกันเถอะยิ่งอยู่ฉันยิ่งแย่
ลำพังหน้าเจ้าโลก็แย่อยู่แล้ว
หน้าเองดิแย่อะ
หน้าเองดิแย่
โอ้ยผมไม่ได้ด่าคุณอ้าวเหรอ
เชิญครับคุณลูกค้าเชิญนั่ง
พวกเราจะได้กินอะไรอ่ะอ้วน
ไม่ได้ฟังหรอขนมดังโง่
อ้าวนี่ฉันโดนอีกแล้วเหรอ
รอสักครู่นะครับ
มาเห็นให้จ่าจ่าดิ อ้าวมันไปไหนแล้วอะ
พูดถึงใครครับ
เอ้าก็เจ้าชายกับยายลูกแกนไง
มันไปจู่จีที่อื่นแล้วมั้งคำนี้สิฉันต้องพูดก็ฉันชิงพูดก่อนพูดแล้วมันเจ็บใจว่ะเอาขนมมากระแทกปากดิอย่างอื่นกระแทกได้ไหม
อย่ากี้
ไม่มีใครไม่เสิร์ฟเลยเว้ย
เชิญจ้าเด็กหญิงปุกกี้
ขอบคุณค่ะ
เอามาคนละ30 บาท
ไม่จ่าย
งั้นก็อดกิน
เอ้ยฉันจ่ายเลย
อ่ะ
Thank you ขอบคุณมากครับ
โปรถ้าเราแย่งมันคนละไม้
เราก็จะได้กินฟรี
ได้ยิน
อุ๊ยมันได้ยิน
ดักเป็นดังโง่
ดักเป็นดังโง่
เฮ้ย ฉันจะเป็นทุกอย่างเลยไม่ได้นะ
ฉันจะเป็นทุกอย่างบ่ได้นะ ไม่คือหล่อนสวยไงมันเลยแบบว่าเป็น everything
มันชาร์จเออมันชาร์จ
ดักเป็นดังโง่ดักเป็นดังโง่
ขอบใจ
มันไม่ว่าอะไรเองด้วยอ่ะ
มันภูมิใจไง อืมมันฉ่ำมากเลยนี่
นี่มันกลมๆเหมือนเจ้าโลเลยอ่ะ ฉันน่ารักไง
เออใช่มันอบๆอันๆเหมือนเจ้าโลอ่ะ
คุยขอบคุณ
หล่อนทำตาแบบนี้ไหมอ่ะ
ก็ฉันคอยดูไง เธอรีวิวดี
แล้วของพวกฉันอ่ะอ้วน
แม่ครัวครับอีก2 จานครับ อ๋อรู้ราคาซะด้วย
ของครูส้มจี๊ดขอจุ่มน้ำจิ้มไปเลย อ่ะจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเว้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะกินล่ะเนี่ย เอ๊ะมันเหมือนขนมดังโงะเลยอ่ะอ่ะมันก็คือขนมดังโงะนี่นะ หนุบหนับหนุบหนับ
เฮ้ยลูกดักไม่ได้ก่อนอ่ะ
จานพิเศษอยู่นี่ครับ
เฮ้ยแล้วทำไมของฉันไม่พิเศษอ่ะอ้วน
ก็หล่อนอ่ะเป็นคนธรรมดา
ธรรมดาที่เหม็นนะ
ทุกวันนี้อะนะคนดูจะเชื่ออยู่แล้วมันเป็นแค่การแสดง
เรื่องจริง
โอ้ยอย่ามาตลก Product ของฉันมีสี่ล้วนสองว่ะพิเศษจริงๆเหลืออะไรอย่าอิดอย่าอิด
มันเหลือไง
มันจะหนึบหนึบหนับหนับเหมือนหนังนางเป็ดอ่ะ
ใช่ใช่พวกหล่อนสองตัวนี่นะผีเจาะปากมาพูด หนังฉันน่ะนุ่มไม่ได้เหนียวเหมือนเจ้านี่
เอ้าแล้วมาพาดพิงทำไมอ่ะ
อันนี้มันชื่อขนมอะไรนะดังแง้เหรอ
แง้บ้านไอ้ดีดังโง่
นี่ขอโทษนะขอโทษแป้งเขาอะยืดทำมาใหม่ๆสด
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนฝนตกกินนางโงะแล้วเป็นยังไง
ขอบคุณนะที่พาไปดู เห็นลุงกินน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฉันไม่เคยพาไปไหน
ใช่เราไม่ควรใกล้กันนะ
ไม่เป็นไรนะครับผมแค่พาคุณไปดูลุงกินน้ำ
แหมพาไปดูลุงกินน้ำน่าจะกินหัวมันจริงๆ
เฮ้ยหัวคนนะไม่ใช่หัวปลาทู
เฮ้ยเอ็งกินหัวปลาทูด้วยเหรอ
โอ้ยหัวปลาทูนะกินกับน้ำพริกกรอบๆอร่อยอย่าบอกใคร
เออจริง
เอ็งไม่สนใจมันแล้วเหรอ
เฮ้ยโมโหอยู่นะเว้ย เฮ้ยโมโหอยู่นะ
มันเหนียวจริงๆเลย
เฮ้ยโมโหนะ
เองสนใจมาหน่อยดิ
อ๋อพูดกับข้าว
เออ
อ๋อ
เฮ้ยลุงกินน้ำสวยไหม
เดี๋ยวพวกคุณหยุดเถียงกันก่อนให้คนดูกดติดตามเราทุกช่องทางตัวนี้ครับ อ่ะเถียงกันได้
ลุงกินน้ำสวยไหม
สวยไม่เท่ากับ
อย่าหันมาเดี๋ยวงานเข้า